สวัสดียามเช้าค่ะ อรุณสวัสดิ์นะคะ รับชมบรรยากาศการใส่บาตร ที่หน้าบ้านของเราเนาะ แต่ไม่กินข้าวดิบเลยลูกนะ
อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถา อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโน จัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ
อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆเปรี้ยว
สุขังพะลัง
รับพรลูกรับพร สาธุ
คุณกาหลงเอาบุญมาฝากนะคะเนี่ยนะคะก็ตอนนี้ก็คุณตาชาญนะคะ มันจะหล่นให้ตาดูนะคะให้ดีๆนะเพราะว่าจะเทียนมันหล่น
อืม อีเปรี้ยวจะกัดแม่
โอเคค่ะ
ไม่งับแม่ลูก
อนุโมทนาบุญด้วยนะตา
ครับขอให้เป็นบุญเป็นกุศลครับ
สาธุสาธุค่ะก็ขอให้ได้ทุกรูปเลยเนาะ
ครับ
ทั้งหมดหกรูปเนาะค่ะ ท่านจะได้ถึงเนาะ
อ้วนอวดสตอรี่เรา อ้วนอวดสตอรี่นั่งดูอย่างเดียว
เป็น
ขอให้ผลบุญจง ลูกหลานนะครับ
ก็อันนี้ก็เป็นคุณกาหลงหรือคุณน้ำใสนะคะตาก็
ครับ
อวยพรให้คุณกาหลงด้วยนะคะ
ครับก็ขอให้คุณกาหลงจงมีความสุขทั้งกายและใจขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้าในครอบครัวคุณกาหลงด้วยนะครับ
อยู่นิ่งๆ อยู่นิ่งๆ เราอ้วนอวดสตอรี่เราอยู่นิ่งๆลูก
ที่ไหนก็จะมีแต่คน
อย่าชนกล้องแม่ครับ
คนสงสารแล้วก็จะมีแต่ความอบอุ่นนะคะเนาะเพราะว่าเราได้ มาถวายเครื่องกาหลงให้กับพระภิกษุสงฆ์ในยามที่หน้าหนาวที่นี่จะหนาวมาก
นมเปรี้ยวชนกล้องนะฮะ
ที่นี่จะหนาวมากเลยนะคะก็ จะทำบุญนะคะ
อีเปรี้ยวเอ้ย อีแม่หนึ่งเขาบ่ทัน
คุณกาหลงนะคะ
อย่าชนแม่อย่าชนแม่เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว โอ้ยแม่ลูกอ่อนตากล้องแม่ลูกอ่อนเด้อค่ะเด้อ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศช่วงเช้า พระบิณฑบาตนะคะ วันนี้พระท่านมาสี่รูปนะคะ น้องเปรี้ยวก็อยู่ใกล้ๆแม่นี่เอง กำลังกินหญ้าอยู่นะคะชนกล้องมั่งอ้นอัวอยู่แถวนี้แหละค่ะ อย่าไปอย่าไปอย่าไปลุงด้วยนั่นลุง อย่าไปกวนลุงลูกอย่าไปกวนลุงกระล่ำเสื้อหายไปไหนหมดเนาะลุงกระล่ำนี่เนาะ พี่เป้ล่ะพี่เป้พี่เป้เสื้อก็หาย เอาเอาเอา เอาน้องเปรี้ยวก็หายก็ไปคาบไปคืน ไปกวนจะไปยุ่งอย่าไปยุ่งพี่เป้ลูกอย่าไปยุ่งลุง อืม อืมอืมไม่เอาลูกไม่เอา เอาสาธุสาธุสาธุ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ใส่บาตรวันนี้ด้วยเด้อแม่นมเปียด นึ่งข้าวไม่ทันนะครับแม่ผมนึ่งข้าวไม่ทันครับ อยู่นิ่งๆครับอยู่นิ่งๆครับลูกอยู่นิ่งๆครับ อยู่นิ่งๆครับผม อย่าร้องอย่าร้อง พระท่านได้วนกลับแล้วนะคะ กลับทางเดิมแล้วก็เข้าหมู่บ้านต่อก่อนที่จะกลับวัดนะ อันนี้มาวันนี้ ก็สองวัดเหมือนเดิมนะคะแต่จำนวนลดลง ขอบพระคุณค่ะที่รับชมกับช่อง kokkok สเตชันนะคะ มารับบุญด้วยกันนะคะช่วงเช้านี้ ขอทุกท่านจงมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะตลอดวันค่ะ